สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาส่องน้องลิซ่ากับภาพหน้าปกนิตยสารฉบับใหม่ และอัปเดตความเคลื่อนไหวของสี่สาวให้ได้รับชมกันค่ะ เริ่มจากประเดิมเช้าวันใหม่ด้วย ตัวแม่ไม่ต้องแคร์ใครกับปก W Korea โดย ดับเบิลยู korea dot com ได้เขียนข้อความในหัวข้อ LISA BLACKPINK ตัวละครหลักของปก W Korea Volume eight The Greatest of All Time ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของเดือนนี้ มอบความงามที่หาที่เปรียบมิได้จากเครื่องประดับชั้นสูง และโอกูตู คริสตัลระยิบระยับที่ชวนให้หลงใหลในยุคสมัย คอลเลกชันใหม่ที่นำเสนอโดยบริษัทจิวเวลรี่ชื่อดังระดับโลก ที่ผสมผสานปรัชญาศิลปะและหัตถศิลป์อันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและหน้าปกของเดือนนี้ LISA BLACKPINK ผู้ซึ่งสร้างกระแสความนิยมด้วยการจัด World Tour ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยจำนวนผู้เข้าชมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนทั่วโลก ในเล่มไม่เพียงแค่มีภาพที่เต็มไปด้วยอารมณ์ทางศิลปะของเธอเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบทสัมภาษณ์ที่จะสะท้อนถึงสถานะปัจจุบันของเธออีกด้วย โอ้โห W Korea ตอกย้ำความเป็นเบอร์ใหญ่ตัวท็อปด้วยคำเปรย The greatest of all time แบบฉ่ำมาก จากภาพปกที่ W Korea ปล่อยออกมามี สาม เวอร์ชัน ลิซ่าสวยเท่ fierce hot และแซ่บลืม แต่งตา smoky eye ผมดำ wolf cut ดัดเป็นลอน หน้าม้ายาวสไลด์ไล่ระดับ กับการเปลี่ยนชุดที่สนุก สาม ชุด สาม สไตล์ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลา คอนเซปต์สาวร็อกเกอร์สุด cool ใส่หมวกปีกกว้างแบบเก๋ เกงหนังรัดรูปกับบูทเท่ๆ และเดรสดิสโก้เพิ่มเสน่ห์มีสีสัน แต่ไม่ว่าจะ prop เยอะยังไง ลิซ่าก็ใส่ออกมาได้พอหอมปากหอมคอ ใส่ออกไปเดินถนนได้ไม่เวอร์เกินไป ไม่มีความรู้สึกว่ามันรกเกินไปเลย และ skill การถ่ายแบบของลิซ่าพัฒนาขึ้นไปไม่หยุดยั้ง เชิดดังเชิดคางยืนหนึ่ง ดึงเสน่ห์ของตัวเองออกมาใช้ได้เก่งที่สุด ส่งสายตามองกล้อง inner รส attitude การโพสท่าหน้าฟัดเวอร์ ยิ่งโตลิซ่ายิ่งทำหลายอย่างแปลกใหม่ ไม่มีกรอบมากำหนดอะไร ด้วยความที่ลิซ่าชอบท้าทายตัวเองอยู่ตลอด เลยกล้าฉีกแนวออกจากกรอบของ K-pop ลิซ่าไปไกลกว่า Beyond กว่า Another level ทะลุพลุแตกไปแล้วในทุกๆเรื่อง เหมาะสมแล้วกับคำว่า the greatest of all time ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลค่ะ ส่วนนางแบบหน้าปกนั้นล่าสุดมีคนเจอลิซ่าที่ร้านเสื้อผ้าในปารีสใส่ hood Verdi X BLACKPINK ซะด้วย น้องมากับ manager อลิสเดินออกจากร้าน Acne Studio ใส่ hood ใส่แว่นปิดปิดแต่ไม่มิด เพราะรอยยิ้มหวานมันน่าเอ็นดูอยู่ และพี่สาวแสนดี JISOO ก็มาช็อปด้วยค่ะ น้องลิสเดินออกประตูเลี้ยวซ้าย ส่วนพี่จีเดินออกประตูเลี้ยวขวา พอตกดึกมาสองพี่น้องก็ไปทานข้าวด้วยกัน ตอนออกจากร้านอาหารมาโบกมือยิ้มทักทายแฟนๆ สดใสน่ารักจริงๆเลยค่ะ เห็นน้องยิ้มได้แบบนี้พวกเราก็ดีใจหายห่วงนะคะ สำหรับพี่ JISOO นั้นสรุปพี่จีไปล่องเรือกับ Dior Spa Cruise ในแม่น้ำแซนปารีสค่ะ เงอพี่จีน่ารักเท่าโลกโบกมือทักทายแฟนคลับตลอดทาง ชุดสีขาวบริสุทธิ์ดูไร้เดียงสา สวยสง่าดูมีเมตตา รอยยิ้มที่เอื้ออารีใจฉันเหลือเกิน นี่ขนาดจะขึ้นรถแล้วก็ยังหยุดแจกลายเซ็นให้แฟนๆอีกนะคะ แสนดีที่สุดเลยพี่จี ส่วนพี่ JENNIE ก็เดินทางไปถึงฝรั่งเศสเมื่อวานนี้ และ ROSE นั้นวันนี้ก็ออกเดินทางจากสนามบินอินชอน ตามไปสมทบกับอีกสามสาวที่ฝรั่งเศส เพื่อเตรียมทำการแสดงคอนเสิร์ตที่สนาม Stade de France ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ และเป็นวันละกาคิดเห็นอย่างไรชอบชุดไหนของลิ หนึ่ง สอง สาม ว่า บอกเลยว่างานนี้เสียงแตกเพราะทีมงานชอบชุดเดรส metallic ผ้าพันคอสีดำไล่เฉดสีม่วงชุดนี้ ที่ลิซ่าใส่และดูวินเทจวินใจอะไรเวอร์ แต่สำหรับแอดแล้วแอดชอบสาวร็อกเกอร์กางเกงหนัง skinny ชุดนี้ เพราะมันดูเท่ดูขายาวหุ่นดี เป็นลุคที่ใส่ไปซื้อส้มตำหน้าปากซอยได้ ไม่ได้โดดไม่ได้เด่นเกินเรื่องป่ะ นี่มันคือชุดเดินแถวบ้านได้ป่ะ ไปเซเว่นได้ค่ะ ไม่ผิดนะ เอาอะไรมาผิดก่อนยังไงเพื่อนๆเมนมาบอกหน่อยชอบชุดไหนของลิซ่า แล้วพี่ JISOO สวยสมองค์หญิงขนาดไหน ชุดนี้พี่จีน่ารักจริงๆพวกเธอสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมายขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย